สวัสดีครับ กระผมนาย Settha Meehyem ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิศวกรรมศาสตร์ ห้องคบ สามจุดหนึ่งศูนย์ ขอไข่ เลขที่ สามสิบสี่ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเรื่อง สายไฟสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ ประกอบไปด้วยตัวนำ ตัวนำตัวแรกก็คือ เส้นทองแดงครับ เส้นทองแดง จะ นำทำหน้าที่นำกระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อจะให้ไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันและไปป้อนให้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สอง ฉนวน ฉนวน หรือ ตัวห่อหุ้ม ทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟรั่วไหลครับ สาม แถบสี แถบสีนั้นจะบอกการใช้ชนิดอุปกรณ์ หรือประเภทของสายไฟ เพื่อให้เหมาะกับการใช้ไฟนะครับ ต่อไป ชนิดของสายไฟ ชนิดของสายไฟ หนึ่ง สายไฟให้แสงสว่าง เป็นสายไฟแรงดันต่ำที่เรียกว่า เอ บี คือใช้กับระบบไฟฟ้าแสงสว่างและอุปกรณ์ต่างๆเช่น อุปกรณ์ เอ่อ เช่นอุปกรณ์วิทยุ ซีดี เทปโทรทัศน์ต่างๆนะครับ สอง สายแบตเตอรี่ สายแบตเตอรี่ มีขนาดใหญ่ ทนต่อกระแสได้สูง ใช้ระหว่างแบตเตอรี่กับมอเตอร์สตาร์ท สาม สายหัวเทียน เป็นสายที่ทนแรงเคลื่อนได้สูง มีฉนวนหนา ตัวนำสาย ประกอบไปด้วยสแตนเลสหรือทองแดงแข็ง ใช้กับวงจรแรงไฟสูง เช่นวงจรจุดระเบิด ขนาดของสายไฟ ขนาดของสายไฟนะครับ มันจะมีหน้าที่บอกว่า เป็นพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่ จะสามารถทนแรงของกระแสไฟได้เท่าไหร่ครับ ถ้าเราเลือกใช้ขนาดของกระแสไฟไม่ถูก มันวงจรของเราหรือว่าอุปกรณ์ของเราก็อาจจะเกิดการช็อตหรือการไหม้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราเลือกไม่ถูกแล้วก็รับรองได้ว่าเราต้องซ่อมบ่อยแน่นอน ต่อไปนะครับ สิ่งสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ที่การเลือกใช้สายไฟก็คือ หนึ่ง ขนาดและชนิดของอุปกรณ์ ของไฟฟ้าที่ใช้นะครับ สอง การกินกระแสของอุปกรณ์ เสริมให้นิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว รถยนต์เราอะ ชนิดของสายไฟและอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ต่างๆรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเทปโทรทัศน์ หรือว่า พูดง่ายว่าคือ อุปกรณ์ option ต่างๆหรืออุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในรถยนต์ เราจะใช้สายไฟ คือขนาด ศูนย์จุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะทนกระแสได้สูงสุด เก้า แอมแปร์นะครับ แล้วก็สองก็คือสายแบตเตอรี่นะครับ จะมีตั้งแต่ขนาด แปด ตารางมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ต่อไป จะพูดถึงเรื่อง แถบสีครับ แถบสีเรามีไว้อย่างไรนั้น มันสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเกิดใช้สายไฟผิดประเภท มันก็จะเกิดการช็อตอย่างที่ผมกล่าวไปในข้างต้นนั้น แล้วก็เพื่อแยกประเภท ชนิด ของอุปกรณ์ภายในรถยนต์ จะได้ตรวจสอบและซ่อมแซมได้ง่ายดาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นมาตรฐาน ของรถทุกคันอยู่แล้วครับ ว่าแถบสีนั้นจะใช้อะไรบ้าง เราลองมาดูโค้ดสีกัน ก่อนนะครับ โค้ดสีอย่างแรกที่ใช้เป็นมาตรฐานคือ หนึ่ง โค้ด B โค้ด B ภาษาอังกฤษคือ black แปลว่าดำสายนี้จะเป็นสายเฉพาะ สายสตาร์ทเป็นหรือ สายกาวหรือถ้าคนไทยเรียกว่าสายดินอะไรสายกาวเนี่ยแหละครับ สอง W White ขาว เป็นสายชาร์จ สาม Red สัญลักษณ์ R ครับสีแดง อุปกรณ์ส่องสว่าง อุปกรณ์ส่องสว่างนี้ก็รวมเช่นเบรกด้วยนะครับไม่ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟเบรกด้วยนะครับ แล้วก็ G G สีเขียวนะครับ เป็นเขาเรียกว่า green ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆของอุปกรณ์ เช่นอย่างเช่นไฟฉุกเฉินอะไรประมาณนี้ไฟ ไฟที่ขึ้นหน้าจอเราครับขึ้น การทำงานของหน้าจอหน้าปัดของเรา แล้วก็ Y คือ Y คือ yellow สีเหลือง เป็นสายอุปกรณ์ต่างๆวิทยุโทรทัศน์ต่างๆในรถยนต์นะครับ ส่วน อีกอย่างหนึ่งคือว่า แถบสีนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมีแค่หลักเดียวนะครับ บางทีจะมีพวก จี อาร์ ก็คือ Green Red เขียวถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเขียวคาดแดง เขียวคาดแดงนี้จะอ่านว่าอย่างไรก็จะแปลว่าเขียวนั่นคือสีพื้น ส่วน R ก็เป็นสีที่คาดกับสายไฟนะครับ แล้วก็ ส่วนสายไฟพวกนี้ จะสามารถใช้ไปอย่างไรก็คือว่า สองสีนั้นส่วนมากก็คือ จะเป็นพวกสายที่เรามาต่อใหม่แล้วก็เป็นอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆของรถยนต์นะครับเช่นพวกอุปกรณ์ option ต่างๆของในรถยนต์ ครับผมก็คือสายไฟนะครับ สายไฟในรถยนต์นั้นน่ะเราต้องทำการบำรุงรักษาดูแลนะครับอย่าให้ชำรุดขาดหรืออย่าทำให้เปียกน้ำบ่อยนะครับ ไม่งั้นสายไฟเรา จะมีปัญหาได้ และอย่างหนึ่ง ก็คือจะฝากไว้เรื่องสายไฟบ้าน ไฟบ้านนะครับ ถ้าเป็นถ้าเกินอายุการใช้งานสักห้าปีสิบปีเราควรตรวจดูสักครั้งถ้าสายเหลืองก็ควรทำการเปลี่ยนครับเพราะว่าตัวฉนวนนั้นสภาพสึกหรอมาก สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ